สวัสดีเพื่อนๆทุกคนพบกับผม MIKZONE กับเกม Second Extinction เกมนี้บอกเลยว่าส่วนตัวแล้วผมไม่ชอบเกมที่มันเห็นแต่มือหรือมุมมองเอ่อแบบนี้แหละที่เขาเรียกว่า first person แต่ว่าช่วงนั้นเขาเรียกว่าอะไรดี มันว่างไม่รู้จะหาเกมอะไรเล่นก็เลยแปะเกมนี้มาขำๆก็เลยแบบพอเล่นแล้วปุ๊บโอ้มันไม่ขำแล้วคือมันมันมากเลยบอกเลยไหนๆก็เล่นแล้วเออแปะไว้สักคลิปคงไม่เสียหายเก็บไว้เป็นที่ระทึกแล้วกันเออ เกมนี้สามารถเล่นได้รวมกันทั้งหมด สาม คน แล้วก็มีปืนให้เลือกเล่นได้หลายชนิดในการลงไปทำแต่ละภารกิจ เกมนี้บอกเลยว่าพาเพื่อนมาเล่นนี่มันจะสนุกมาก แต่ว่าเกมมันไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่ แต่ว่าเกมมันยังไม่ได้จบเท่านี้นะ คือภายในคลิปอาจจะมีเพียงเท่านี้ แต่ว่าเกมเขาพัฒนามาเรื่อยๆ ก็คืออัปเดต เอาอะไรใหม่ๆ อาจจะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมใหม่ๆ ไดโนเสาร์เพิ่มขึ้นมาตามอีเวนต์ในช่วงตามเทศกาลที่เขาจัดมา แต่ว่าคนก็เริ่มซาลงและเกมนี้ ไม่รู้ในอนาคตจะไปต่อได้ไกลขนาดไหน แต่ผมบอกเลยว่าถ้าหามาเล่นไม่ได้ซีเรียสมากก็จัดว่าโอเค มาวิ่งเล่นอ่าไม่เชิงขำอ่ะมันอ่ะบอกเลยกราฟิกเอฟเฟกต์อะไรนี่อูมาเต็มครับเลือดกระจายไดโนเสาร์นี่บอกเลยว่า มันก็ค่อนข้างโหดอยู่ พอเล่นเสร็จเราก็จะได้เนี่ยอุปกรณ์เหล่านี้เพื่อมาอัปเกรดปืนของเรา แล้วก็มีเลเวลของตัวละครอัพไปเรื่อยๆ ส่วนตัวผมแล้วผมตันนะคือขนาดว่าจะเล่นขำๆนะคือตันเลเวลยี่สิบห้า ในอนาคตอาจจะอัพมากกว่านี้ก็ได้ แต่ส่วนตัวแล้วก็คืออื้อหือกะจะขำๆนะ แต่ก็เอาซะเวลตัน <laughs> ก็ว่าไป ส่วนปืนก็หาอัปเดต เอ่อไม่ใช่อัปเกรดปืนได้ ปืนบางชนิดอัปเกรดแบบว่า พอยิงเสร็จอาจจะทะลุไปสู่อีกตัวหนึ่งหรือยิงแล้วทำให้เกิดอาการชักหรืออะไรประมาณนี้ หรือลูกซองยิงเป็นปืนไฟได้อะไรประมาณนั้น แล้วก็พอเล่นจะได้มีจุดหมายหน่อยก็คือให้มารับ quest หน่อย เออรับอะไรก็ได้รับๆไปแล้วก็ไปทำแล้วก็จะได้ skin รูปแบบปืนใหม่ๆ อาจจะได้อะไรไดโนเสาร์เพื่อมาอัปเกรดปืนอะไรประมาณนั้น ก็รับๆให้ถูกภารกิจหน่อยอย่างเช่นเอา quest ปืนใหญ่ซีรูมาแต่เอาปืนกลไปอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะเออแล้วก็ในเกมก็ประมาณว่ามันเหมือนแบบมันไม่ใช่โลกหรอกมันเป็นเหมือนเอ่อนอกอวกาศเหมือนคนเราไปทำสถานีวิจัยหรือเปล่าไม่รู้คือผมไม่ได้อ่านอะไรหรอกแต่ภาพรวมน่าจะประมาณนั้นแล้วก็อ่าเหมือนมันเกิดอ่าการทดลองผิดพลาดอะไรประมาณนั้นนะจนไดโนเสาร์กระจายออกมาให้เรามาเก็บ supply พวกนี้ไปแล้วก็จะได้แต้มไป up level เราแต้มเหล่านี้ก็คือสามารถเอาไปทำเป็นเหมือนเงินน่ะเออพูดง่ายๆเล่นบ่อยๆก็จะได้แต้มเยอะๆหน่อยส่วนตัวผมแล้วคือเออมันหาคนยากนักก็เออลุยเดี่ยวแม่งเลยอะไรประมาณนั้นแต่ว่าพอมาเจอคนบางทีมันก็แบบเขาเรียกว่าอะไรมันมันทำให้ lag อ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่คนไทยเหมือนกันที่เล่นแต่ว่าบางทีมันก็ไม่ lag อะไรประมาณนี้เหมือนมันจอยกันนานมากกว่าจะหาเจอแต่ไม่เป็นไรครับลุยเดี่ยวแม่งเลยเพราะอยากเล่น <laughs> แต่ก็เล่นจนตันนะเออไม่ธรรมดาเนี่ยโอ้โห แล้วก็จะมีภารกิจเนี่ยตามอีเวนต์ว่าจะมีให้ทำลายไข่ไดโนเสาร์ก็จะได้เงินเยอะหน่อย พอได้เงินหรือแต้มอะไรเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีรูปอะไรให้เราอัปเกรดความสามารถของปืน อย่างเช่นพอเล็งปุ๊บยิงจะติด critical อะไรประมาณนั้นก็ว่าไป คือความสามารถแต่ละปืนจะต่างกันก็อ่าลองอ่านภาษาอังกฤษดูผมก็นั่งนั่งแปลด้วย Google Translate นี่แหละแบบว่าถ้าแปลไม่ได้ก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปใช่ไหมเราก็ไม่รู้เออประมาณนั้นแหละก็เออไปแปลไปเออมันก็ไม่ได้แปลยากขนาดนั้นหรอกเออแล้วก็เกมก็ต่อให้ลุยเดี่ยวผมก็โอใส่เดี่ยวได้ทุกตัวนะครับบอกเลย อันนี้ไม่เดี่ยวและอันนี้มาเป็นฝูงเลย <laughs> อันนี้บอกเลยว่าถ้าเล่นคนเดียวก็เอาตัวที่มันถึกๆมาหน่อยมีประมาณสี่ตัวมั้งเออประมาณนั้นแหละจำไม่ค่อยได้แล้วมันอาจจะอัปเดตขึ้นมาเพิ่มตัวอะไรขึ้นมา ส่วนตัวนี้เนี่ย ulti มันก็คือเนี่ยเห็นไหมไอหลอดขาวๆเวลายิงจะติดคีทุกนัด แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ไม่ยิงหลอดจะลด แต่ว่าถ้าติดคีหลอดจะขึ้นเรื่อยๆ คือถ้าเรา reload ปืนได้ไวก็เหมือนยิงคีได้ตลอดอะโอ้โหแบบอย่างโกงสายฆ่าก็ว่าได้เลย แล้วก็เกมก็จะอัปเดตเรื่อยๆในแบบนี้ประมาณสักเดือนหนึ่งหรือสิบห้าวันแล้วแล้วแต่เขาจะทำอ่ะแต่แต่เขาทำบ่อยมากนะ เปลี่ยนโซนรังสีให้ไดโนเสาร์ฟุ้งพล่าน แล้วก็พักหลังเนี่ยจะมีโซนรังสีเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันเรียกว่าอะไรดีพื้นที่มันจะเขียวแบบเหมือนสารแบบเต็มมองไม่เห็นเหมือนหมอกเขียวแบบจ้ามากเลย นี่ไงถ้าเล่นก็ผมแนะนำเลยสายนี้ก็ดีโอ้โหแบบแล้วแต่นะคนอื่นอยากเล่นก็ตามแต่สายนี้คือมันคี้ได้ตลอดเห็นไหม reload ไวแล้วก็ยิงคี้ตลอดคี้ก็เหมือนยิงได้ตลอดอ่ะทีเล็กก็มาเลยครับดูเถอะครับอย่างโหด <laughs> แล้วก็พอฆ่าเสร็จก็อย่าลืมไปเก็บอะไหล่อะไรเห็นไหมขาวๆที่ตกตามพื้น ความสามารถของปืนกลอันนี้ เวลายิงเสร็จมันจะเกิดความร้อนใช่ไหมปืนกลเนี่ย แต่ว่าพอเกิดความร้อนปุ๊บมันจะเป็นไฟเผาทุกอย่าง ส่วนปืนนี้ปืนระเบิดเห็นไหม ผมเอาแบบว่าอัปเกรดมาแล้วแบบจะยิงกระสุนปืนนี้ได้อย่างไวเนี่ยแป๊บเดียวเห็นไหมหกลูกไม่ต้องยิงแปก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 อะไรประมาณนี้ แล้วก็บางตัวก็จะมีความสามารถแบบว่าติดตัวมาเนี่ย ตัวนี้จะเรียกเหมือนลำแสงจากดาวเทียมมาได้ก็โอเค แต่ว่าปืนมันไม่ค่อยจะคล่องตัวเท่าไหร่ มันก็ใช้ได้ประมาณนี้แหละ ปืนไม่ได้แรงมากนะ ผมบอกตามตรงได้ปืนระเบิดเนี่ยคุณอย่าคิดว่าแบบโอ้โหแบบโอ้โหโคตรหวือหวาอะไรแบบกากจัดเลยบอกเลย แล้วก็มาดูซิทีเล็กให้เท่าไหร่นี่เห็นไหมมันก็จะได้อุปกรณ์ มีเงินมีแต้มไม่พอนะ คุณต้องไปหาอุปกรณ์ได้ นี่ดูไดโนเสาร์มันฉลาดขนาดไหนหลบแบบดิจิตอลอ่ะเป็นไงล่ะ <laughs> กระสุนไม่ได้มีแค่หกนัดครับบอกแค่นั้นแหละมาดูปืน sniper ที่คนคิดว่ามันดีนักดีหนา จริงๆมันก็ดีแหละแต่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น เพราะว่าไดโนเสาร์มันทั้งถึกทั้งเร็วและก็ เรียกว่าอะไรดีคือแบบตายยากอะบางตัวนะ นี่เป็นไงเราตัวนี้เฮ้ยคอขาดเลยยังโหดบอกเลย แต่ว่าข้อดีก็ประมาณเนี้ยตัวละนัดตัวละเม็ด ก็คือเมื่อยิง อ่าให้มันไม่รู้สึกตัวหรือแบบมันไม่ได้ตั้งตัวมันจะติด critical คือมันจะแรง sniper นี่คือความสามารถหนึ่งในนั้น เนี่ยเห็นไหม sniper ถ้าหากมาเจออย่างเงี้ยเออ sniper ก็ไม่มีประโยชน์สุดท้ายก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นปืนกลยิงอยู่ดี <laughs> แต่ว่าปืนสามารถเอามาได้สองกระบอกเออไม่ต้องห่วงก็จัดสรรกันมาแล้วกัน แต่ว่า sniper มีความสามารถแบบนี้นะเนี่ย เมื่อยิงติดคีปุ๊บแล้วมันจะสามารถยิงรัวได้เหมือนปืนกลนะเห็นไหม อ่าเดี๋ยวโชว์ให้ดูอีกอ่ะ สักนัดนะเนี่ยเห็นไหมถ้าติดคีตัวใดตัวหนึ่งแล้วมันจะรัวปัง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 ได้เลยเนี่ยเห็นไหม นี่คือ sniper นะ sniper ยิงรัวได้ <laughs> ก็สุดท้ายผมก็รู้สึกว่า Assault Rifle ผมนี่แหละคือที่สุดแล้วก็ต้องเล่นกับไอ้ตัวสายคิก็ดีมันก็จะพุ่งได้ฟึดแป๊บหนึ่งเขาเรียกว่า dash เอ่อประมาณนั้นแหละ ก็ทีเล็กก็ยิงมันที่คอแล้วก็เอาอุปกรณ์อะไรที่แบบเห็นไหมมันจะไปตีอุปกรณ์ของเรา ส่วนเราก็ยิงฟรีแล้วอุปกรณ์สักพักเดียวก็พังเพราะว่ามันทุบนี่ไงก็ตามนั้นแหละครับ คือพยายามยำปืนนั่นปืนนี่ให้มันแบบเกิดเอ่ออาการแบบว่าเออได้เปรียบเนี่ยเห็นไหม ปืนนี้คือยิงลงพื้นก็จริงนะแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนแรงสั่นสะเทือนเลยผมรู้สึกว่าปืนนี้เราโอ้โหคือทีเด็ดจริงๆสำหรับผมนะ เป็นยังไงบ้างครับกับเกม Second Extinction ยิงไดโนเสาร์แบบว่าเออขำๆแล้วกันอาจจะไม่ขำก็ได้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไร สวัสดีครับดูจังหวะนี้โอ้โหเข้าหน้าจอแบบ สาม ดี